วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวลดหลบดีๆ ที่แจกฟรีนะครับ อย่างเจ้าชิรานุอิไมดีแค่ไหนนะครับ ดูแค่จากภาพเคลื่อนไหว ผมก็ซื้อแล้วอ่ะอันนี้หยอกเล่นนะครับ ก็สำหรับเจ้าชิรานุอิไมนะครับ เป็นตัวลดหลบใหม่ ที่พูดได้ว่าเป็นตัวแจกฟรีนะครับ สามารถทำ5ดาวได้ง่ายๆ ด้วยการตะลุย Part Challenger นะครับ หอคอยทั้งหมด 20 ชั้นนะครับ ก็จะได้ 20 ตัว แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ด้วยเพชรอีกนะครับ ก็คือใน 5 ชั้นแรกอ่ะใช้แค่เพียงอย่างชั้นละ 10,000นะครับ เพิ่มอีก 5 ตัวเนี่ย เอาจริงๆแค่ 25 ตัวจาก Part Challenger ก็สามารถปั้น 5 ดาวได้แล้ว แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าผมไปกดตู้ collab มานะครับ แล้วก็ได้เจ้าไมค์มาประมาณ 4 ตัว บวกกับ login ในวันแรกนะครับ ก็เลยได้ครบแล้ว 25 ตัวนะครับ เอาไป 5 ดาวไปที่เรียบร้อย โดย Part Challenger นะครับเขาทำมาค่อนข้างง่ายก็คือชั้นที่ 20 อ่ะ คุณจะเห็นว่าจะมีศัตรูนะครับก็คือแค่ Seven Knights 7 ตัวกับเจ้าไมค์1ตัว แล้วก็ค่าหลบหลีกสูงที่สุดนะครับ ก็คือชั้นบนสุดเนี่ยแค่ 8,340 นั่นหมายความว่าก็คือมันเป็นระดับที่ผู้เล่นใหม่เล่นประมาณไม่เกิน 1 สัปดาห์สามารถไปถึงได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทีมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นมานานก็จะเป็น All Star นะริปโป้คาม่านะครับ ตัว buff โจมตีนะครับ ตัวอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นไอรีคิมดอกจานะ หรือว่าเจ้าเคียวตัวใหม่ ตัว buff damage critical นะครับคายลดต้านคิ ตัวลดหลบตัวลดเกราะ อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ ความเร็วโจมตี damage จุดอ่อน หรือว่าสามารถแบบเปลี่ยนได้นะครับสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นก็สามารถเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับ 20 ชั้น โดยวันนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบกับเจ้าเซี่ยงอี แล้วก็เจ้าโซอีนะครับ ก็แน่นอนว่าชิรานุอิไมนะครับจะมีการลดหลบนะครับน้อยกว่า 2 ตัวที่กล่าวไปข้างต้นก็คือลดหลบเลเวล4เพียงแค่ 40%เมื่อเทียบกันแล้วจะหายไป 10%นะครับ ในขณะที่ความเร็วตั้งต้นของเจ้าไมนะครับคือ 125 น้อยกว่าเซี่ยงอีนะครับที่ 149 แล้วก็น้อยกว่าโซอีนะครับที่ 166 ส่วนในแง่ damage นะครับโซอีแม้จะ critical 275 เนี่ยแต่ด้วยความที่เป็นฟังก์ชันนะครับโจมตีไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ กับเจ้าเซียงหวีนะครับถึงแม้ damage critical จะน้อยกว่าโซอีแต่เนื่องจากมันเป็นตัวตีใกล้นะครับพลังโจมตีจึงสูงกว่า ในส่วนนี้นะครับเจ้าไม้นะครับที่มี damage ตั้งต้นอยู่ที่ 375%เนี่ยแม้ความเร็วโจมตีจะต่ำกว่า 2 ตัวเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว DPS Critical Damage นะจะสูงที่สุดภายใน 3 ตัว และมีเพิ่มเติมเป็นแปะเผาไหม้นะครับ damage ไม่ได้เพิ่มเยอะหรอกก็คือ 20%คูณ 2 วิแค่ 40%นะครับ ส่วน damage Active Skill นะครับของเจ้าไม้อยู่ที่ 1,250%สูงระดับคิมดกจาแล้วก็ชองมายองซึ่งเป็นตัวพิเศษนะ แล้วก็มีเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัว 20%นะครับทำให้การตี critical นะครับติดง่ายขึ้นก็จะลดหลบได้ถี่ขึ้น รวมไปถึง damage critical ก็จะออกบ่อยขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือการที่มี Active Skill นะครับทำให้การตีที่เป็นลดหลบอ่ะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่จะมีจังหวะที่เราต้องใช้ skill ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงสั้นๆประมาณ 1 วิ ซึ่งในเคสนี้นะครับจะเป็นเคสเดียวกับโซอีที่ต้องกางโล่นะครับ แต่เซียงอีนะครับจะไม่มีปัญหาตัวนี้เพราะว่าจะเป็น passive skill เพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนให้กับตัวเอง ตัวนี้ก็จะเหมือนกับชดเชยให้กับเจ้าเซียงอีนะครับที่ไม่ได้มีอัตรา critical เนี่ยให้โจมตีแรงขึ้น และการลดหลบไม่ขาดตอนนะครับเหมือนเจ้า 2 ตัวเมื่อสักครู่ อย่างไรก็ตามนะครับในแง่ของการปั้นดาวเนี่ยเซียงอีเนี่ยมันเคยมีตู้เข้ามาครั้งหนึ่ง แล้วก็มีให้หาได้นะครับในสมุดเลือกอัศวิน Legend เล่ม 3 ส่วนโซอีนะครับก็จะมีตู้ rerun เข้ามาครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็หาได้จากสมุดอัศวินนะครับรุ่น 3 รวมไปถึงรุ่น 2 ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีมาแจกให้เรื่อยๆในช่วงเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ผ่านสมุดรุ่น 2 มาสักพักอ่ะผมคิดว่าสามารถปั้นโซอีขึ้น 5 ดาวได้ ส่วนเซี่ยงหวีนะครับถ้าเกิดผ่านตู้มาแล้วก็มาถึงสมุดเล่ม 3 ที่ช่วงนี้ก็แจกเยอะอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะขึ้น 5 ดาวได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นในแง่ดาวนะครับผมคิดว่าสามารถขึ้น 5 ดาวได้ทั้ง 3 ตัว แต่ถ้าเกิดมาเล่นในช่วงเวลานี้ผมคิดว่าไมค์นะครับถือว่าทำ5ดาวได้ง่ายที่สุด ทีนี้ผมจะขอทำการทดสอบ 3 สิ่งนะครับประกอบไปด้วย damage นะครับแล้วก็ตัวแม่นยำนะครับที่มีผลต่อการลดหลบ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอัตราลดหลบนะครับที่ไมค์น้อยที่สุดเนี่ยจะมีผลนั้นมากมายขนาดไหนนะครับในการลุย stage ลูกเต๋าแนะนำนะครับสำหรับตัวลดหลบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่นยำทั้งหมด ส่วนอัตรา critical นะครับไม่ค่อยจะเป็นสำหรับไมค์เท่าไหร่เพราะว่ามีตัว buff อยู่แล้ว และประดับที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับตัวลดหลบก็คือตัวแม่นยำนะครับ ส่วน damage critical จะใส่หรือไม่ก็ได้เพราะว่าเจ้าไมค์นี้มันเป็นกึ่งตัวลดหลบแล้วก็ตัว damage ในตัวนะครับซึ่งผมอัดไปแล้วนะครับเลเวล5เต็ม ตัวทดสอบอย่างเจ้าเซี่ยงหวีนะครับก็จะเป็นเต่าแม่นยำล้วนเช่นกัน แล้วก็ประดับแม่น 5 กับประดับ damage คี5นะครับ โดยเจ้าเซี่ยงหวีจะมีดาวสูงกว่าก็คือ6ดาวนะครับเพราะว่าผมหลุด rate มาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าโซอีที่ผมไม่ได้ปั้นนะก็เลยไม่ได้กดดาวมันเพิ่มก็เอาแค่3ดาว แล้วก็ลูกเต๋าแม่นนะครับ3ช่อง กับประดับแม่นยำ5นะครับ การทดสอบแรกนะครับจะเป็นการทดสอบ damage pure ๆเริ่มจากเจ้าไมค์ก่อนนะครับผมเอาเจ้าปูกิมาขวานิดนึงนะเพื่อไม่ให้ตายนะ รอบแรกนะครับเจ้าไมค์ทำไป60ล้านขอเฉลี่ยทั้งหมด3ครั้งนะครับ ครั้งที่2เป็น58ล้านนะครับ แล้วก็ครั้งที่3 70ล้านนะครับก็เฉลี่ยประมาณ60ล้านละกันโดยรอบนี้นะครับเจ้ามังกรขาวจะเป็นรอบติดพิษนะครับเพราะฉะนั้นเผาไหม้ของเจ้าไม้ไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวมันแต่อย่างใดนะ ไม้เฉลี่ย60ล้านนะครับต่อด้วยเจ้าเซี่ยงอีที่ดาวสูงกว่า แล้วก็ประดับเข้ากันนะครับ รอบแรกของเซี่ยงอีนะครับจะเป็น35ล้านนะครับ drop ลงมาค่อนข้างจะเยอะ อีก2ครั้ง30ล้านนะครับเซี่ยงอี แล้วก็25 ล้านก็เฉลี่ยจะเป็น 30 ล้านนะครับผมจะบอกว่าเซี่ยงหวี่เป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างจะสูงมากๆนะ ส่วนโซอีนี่ผมทดสอบขำๆแล้วกันนะเพราะว่ามันน้อยกว่าทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวนะครับความที่มันเป็นฟังก์ชันแล้วก็ไม่มีประดับตัวที่เป็น damage critical นะครับ ยังไงมันก็ต่ำที่สุดอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นตัดไปเลยนะครับสำหรับโซอีในกรณีที่เป็น damage นะครับที่รานุอิไมจะสูงกว่าเซี่ยงอีประมาณ 2 เท่าเลยทีเดียว ต่อไปจะเป็นเรื่องของการลุย stage นะครับโดยคราวนี้ผมยังไม่ใส่ combo ของเจ้าคุซานางิเคียวมานะยังคงใส่เป็นไอรีเหมือนเดิมแล้วก็เพื่อความยุติธรรมนะครับเพราะว่าเจ้าไมมันแปะตัวที่เป็นเผาไม้ได้ผมจะเอาเจ้า ตัวแบ็กโรดนะครับที่ final damage ต่อเผาไม้ออกนะครับ ทีนี้เจ้าซาฮาระก็จะไม่มีคู่ผมขอใส่เข้าไปเป็นตัวออก้าแล้วกันนะออก้ามันจะไป combo กับเจ้าอิจิตแทนนะครับทีนี้ก็จะไม่มีตัวที่ final damage ต่อเผาไหม้แล้วนะการใส่เจ้าไม้เข้ามาก็เราจะไม่ได้เปลี่ยนผลของ damage โดยรวมของทีมแต่อย่างใดนะครับ โดยทีมลุย stage มาตรฐานก็จะมีริโป้ใช่ไหมมีคาม่านะครับมีตัว buff โจมตี buff damage ชิมีตัวลดต้านคีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นลดหลบใหม่เจ้าไม้ลดเกราะอินกิตนะครับชุดหงอคงอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ damage จุดอ่อนยอนทีแล้วก็คอร์โจมตีแทโอนะครับส่วน damage 2ตัวก็แล้วแต่คนจะใส่เข้ามานะ จะขอทดสอบใน stage 14,620 นะครับซึ่งก็จะมีศัตรูมีค่าหลบหลีกตั้งต้นนะครับ 146,000นี่ผมอัดอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน stage นี้นะครับเจ้า S ก็จะมีค่าหลบหลีกอยู่ที่ 140,000นะครับเมื่อลดลงมาอันนี้ก็คือจะได้แค่ 40% นะครับเหลือ 88,000 ส่วนเจ้าไม้นะครับจะอยู่ที่ 83,000 นะครับ ก็ยังถือว่าลดหลบได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะไม่ค่อยขาดตอนเท่าไหร่ เจ้าไม้ 83,000 นะครับบอสเหลือ 88,000 แล้วก็ความเร็วในการ damage นะครับก็จะประมาณนี้เลยเร็วกว่าเวลาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ้าเซียงหวีนะครับที่ดาวสูงกว่า1ดาวแน่นอนว่าแม่นยำตั้งต้นจะสูงกว่านะครับ แม่นยำจะเป็น 91,000 แล้วก็การลดหลบจะเป็น 50% นะครับเหลือ 73,000 เพราะฉะนั้นอันนี้มันเกินแบบเหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การลดหลบไม่ขาดตอนเช่นกัน ส่วนในแง่ damage นะครับ อาจจะนี้จะทำได้ดีกว่าเล็กน้อย สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าโซอี อันนี้ผมไม่สามารถ test เจ้าโซอีที่ 5 ดาวให้ได้นะครับเนื่องจากผมไม่ได้ปั้นตั้งแต่ต้นนะ แต่ว่าถ้าเกิด 5 ดาวก็คิดว่าแม่นยำน่าจะสูงประมาณหลักแสนนะครับ ในขณะที่การลดหลบก็คือจะเท่ากับเซี่ยงหวีนะ แต่ในแง่ damage คุณเห็นไหมว่าจะไล่ 2 ตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ก็คือการลดหลบจะค่อนข้างเสถียรเพราะว่ามันลดหลบได้ค่อนข้างถี่นะ คราวนี้จะเป็นการทดสอบนะครับโดย combo กับเจ้าเคียวดูบ้างนะครับ เรามีให้ดูเฉพาะ damage ที่วิ่งนะครับ ที่ damage ที่มันล้นๆเนี่ยมันได้มาจากเจ้า Final Damage ของเจ้าเคียวนั่นเองนะครับที่ได้รับ combo กับไฟของเจ้าไม ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนเคียวมาใช้กับเจ้าเซี่ยงหวีดูบ้างนะครับ โดยในแง่ภาษีแล้วว่าการลดหลบที่เร็วขึ้นของเซียงหวีกับโซอีมันจะให้ damage ช่วงต้นวิ่งได้ไวกว่านะ แต่ว่าช่วงท้ายก็จะใกล้เคียงกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าโซอีนะครับ โอเคก็จะถือว่าทำได้ค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ3ตัวนี้เอาจริงๆก็คือมันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตรา critical แล้วก็อัตราโจมตีอ่อนนะครับที่ออกแบบไม่ค่อยตรงกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วอาจจะถือว่าใกล้เคียงกัน เจ้าไมค์ก็จะได้ประโยชน์มากกว่าในเรื่องของ damage ที่สูงนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยเสถียรในเรื่องของการลดหลบแล้วก็แม่นยำที่น้อย ส่วนเซียงอีก็จะเป็น damage กลางๆนะครับแล้วก็แม่นยำเท่ากับไมค์ในขณะที่ลดหลบนะครับจะสูงกว่าไมค์ โซอีนะครับจะได้เรื่องของความเสถียรนะในการลดหลบ แต่ damage โดยรวมก็จะน้อยกว่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ลดหลบตัวไหนอะผมคิดว่าไม่ค่อยต่างกันมากนะ มันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป แต่เจ้าไม้จะมีจุดเด่นเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดกรณีเจอบอสนะครับระดับ2ตัว3ตัวเนี่ยมันจะลดหลบได้ค่อนข้างดีรวมไปถึงเป็นหมู่คณะแต่ว่าตำแหน่งการยืนของเจ้าไม้นะครับควรจะต้องยืนอยู่ตรงกลางนะเพราะว่าตำแหน่งการทำ damage ของมันจะเป็นรูปพัดด้านหน้า5เมตรนะครับถ้าเกิดเอาไปไว้ตำแหน่งบนหรือว่าตำแหน่งล่างเนี่ยมันจะบางทีจะไม่โดนทั้งกลุ่มนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการลุย stage ที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหลบหลีกที่มากขึ้นเรื่อยๆของบอสก็แน่นอนว่าจะมีผลต่อเจ้าไมสูงที่สุดนะครับ เพราะว่าค่า codex แม่นอาจจะไล่ไม่ทันแต่ตัวเกมนะครับเนื่องจากอาจจะต้องการขายตัว collab นะครับเขาก็เลยขยายตัวที่เป็นชั้นของคุณสมบัติมานะครับทำให้เรามีแม่นยำเพิ่มมากขึ้น และเราสามารถอัพได้ไกลขึ้นนะครับด้วยของรางวัลนะการเคลียร์ชั้นของตัว dungeon ตาหน่วยสวินดูลาฮานที่ขยายไปเป็น500ชั้นแล้วนะครับ รวมไปถึงการขยายระดับของสมบัติโบราณนะครับทำให้เราสามารถอัพตัวที่เป็นแม่นยำนะแล้วก็แม่นยำระยะใกล้เพิ่มขึ้นได้ จากการขยายชั้นของ dungeon โกเลมเช่นกันนะครับ ทำให้เราได้พวกนี้นะครับมาอัพเพิ่มเกรดเพิ่มขึ้น ส่วนร่องรอยแห่งอดีตกาลนะครับก็จะสามารถ craft เพิ่มขึ้นได้นะในหม้อเหล็กของเอลกา อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ผมจะบอกนะครับก็คือเจ้าไมเนี่ยสามารถปั้น6ดาวหรือ7ดาวได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้กะเอาเคียวนะครับแบบ6ดาว7ดาวอ่ะ สำหรับคนที่เหมาตู้เจ้าเคียวนะครับ ก็จะสามารถเอาสมุดนะครับมากดเจ้าไมเพิ่มได้ตอนแรกที่ผมแนะนำเจ้าให้กดเจ้าเคียวอ่ะเพราะว่าตัวเคียวมันเหมือนจะเป็นตัว damage ใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะการอัพเพิ่มดาวอ่ะผมคิดว่าเจ้าไมจะมีภาษีมากกว่าไงในเรื่องของการเพิ่มแม่น เพราะว่าลดหลบมันค่อนข้างจะน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบตัวลดหลบใหม่จากเจ้าไมนะครับกับเจ้าตัวลดหลบเก่าเซี่ยงหวี่แล้วก็โซอีก็ใช้กันแล้วแต่นะครับว่า codex ของคุณแน่นแค่ไหนแล้วก็ไป stage ได้ไกลแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ